โอเคครับ วันนี้เราก็มาพบกับเกม One Punch Man แล้วก็วันนี้เราจะมี กิจกรรมทำก็คือว่า เราจะปลดล็อก คอของราชาซีฟู้ด ราชาน้ำตื้นแหละ เป็นเลเวล 4 แล้วครับ ดูนะครับ เลเวล 4 นะฮะ คอของราชาซีฟู้ดมันจะเป็นเลเวล 4 ถ้ามันเป็นเลเวล 4 แล้ว เอฟเฟกต์ของมันก็คือว่า มันจะบล็อกพลังของฝั่งตรงข้าม 2 เม็ด ก็คือเวลาเล่นแรกๆเนี่ย ฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถใช้พลังได้ โอเค เรามาสู้กันดูนะ ราชาซีฟู้ดกับ ด้วงมหาบรรลัย ด้วงต่อยมา ดูดเลือดฮะ เราต่อยไป 1 2 3 พลังของด้วงจะเยอะกว่านิดนึงนะครับ ราชาซีฟู้ดเนี่ย ถ้าเกิดเลือดมันยิ่งน้อย มันยิ่งตีแรงนะฮะ ตอนนี้ตี 300,000 นะ โดนสะท้อนมา 70,000 ตี 100,000 นะ จริงๆแล้วด้วงจะโหดกว่านะ แต่ว่าราชาซีฟู้ดเนี่ย ยิ่งเลือดมันน้อย มันยิ่งโหด และอีกอย่างมันมีเกราะนะฮะ ดูนะฮะ มันจะมีโล่กำบัง 1 2 นี่นะฮะ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงนะฮะ 400,000 เมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปประลองด้วยกัน โอเค เรามาเก็บไอ้ตรงนี้ก่อน เป็น quest ที่เราทำเสร็จแล้ว เหลืออีก 30 นาที ประมาณอีก 30 นาทีเราจะมาเก็บอีกรอบหนึ่ง โอเค เฮ้ย ท้าสู้กิว เราไปสู้ก่อนนะฮะ เฮ้ย เรายังไม่ได้สู้เลยนี่นา โอเค ตอนนี้กิวของผมก็อยู่กับเกริวกันซุป เราจะข้ามนะฮะ เพราะว่าตัวตีบอสของผมเนี่ยยังไม่โหดมาก 17 ล้านนะ โอเค มาแล้วฮะ นี่ไงลานประลอง มา ผมจะใช้ คอของ นี่ ราชาซีฟู้ด นี่ไง บล็อกพลังเขาไว้ก่อน เพนนิช ลองดูนะฮะ ไป ตัวผมอาจจะเร็วกว่านะฮะ นี่ไงจริงๆซะด้วย ตัวผมเร็วกว่านะครับ ตีติด ฟันโอ้โหหายเลยนะครับ ดูนะฮะ นี่ไง โอ้ติดครีแล้ว ถ้าเขาตีติดครี ผมก็จะได้เพชรเพิ่มจะได้ลูกพลังเพิ่มเหมือนกัน และเขาก็ได้พลังเพิ่มเหมือนกัน เปิดก่อนนะ ตอนนี้ผมมาเปิดก่อน ติดสตันนะฮะ สตันราชาซีฟู้ดนะฮะ โอ้แรงมาก ราชาซีฟู้ดเขาใกล้จะตายแล้วนะฮะ นี่ไงได้มา2เม็ด โอ้มีโอกาสแพ้แน่ๆเลย ปัง อ๋อแพ้นะครับ เนื่องจากพลังของผมมันน้อยกว่านะฮะ อย่างเขามี เมตาตัวใหม่ก็คือกาโร่ซึ่งโกงมากๆ โอเค เราจะสู้กับทีมไหนดีนะ ตัวนี้มีโอกาสนะ โอเคมาเราลองดู พลังต่างกันเหมือนกันนะ นี่แฟลชประกายแสง โดนบล็อกพลังนะฮะ แล้วไงครับ ผมตันครับ ติดสตันไป1ตัว นี่ไงจักรพรรดิเด็กหาย แต่มันก็แรงอยู่ดีนะครับ ตีไม่เข้านะครับ ตี ดูดเลือดน้อย ดูดเลือดน้อย แถวหน้าหายหมด โอ้ มีโอกาสแพ้แน่ๆเลยเนี่ย จึกหายหมดปึ้ง มีโอกาสชนะเนี่ย นี่ไงฟัน อุ้ย อย่านะ อย่าระเบิด นี่ไง ตายหมดเลย โอ้ เอาใหม่นะ เดี๋ยวผมจะจัดทีมใหม่ ผมจะให้จักรพรรดิไปด้านนี้ นี่ มีโอกาสชนะแล้วนะครับ ดูนะ ถ้าเกิด เขาตีไม่ติดครีนะ ไป ตอนนี้เริ่มแล้วนะฮะ แต่แฟลชประกายแสงเขาเร็วจริงๆนะเนี่ย โอ้โคตรแรงเลยอ่ะ โอ้ เฮ้ยเราได้แล้ว เอา ปิดเผาให้นะ ดูเลือดหน่อย 1 2 เลือดเพิ่มแล้ว โอ้ ตัวผมฟัน มีโอกาสแพ้แน่ๆเลย โอ้แพ้แล้ว พลังเราน้อยกว่าแล้วก็ตัวเราช้ากว่า โอเคเดี๋ยวผมไปอัพให้มันเร็วกว่านี้นิดนึง ดูซิว่ามันจะเร็วแค่ไหน นี่จักรพรรดิเด็กผมนะ นี่ไง มา ดูซิมันจะเร็วแค่ไหนมา เทียบกับจักรพรรดิเด็กของผมแล้ว จะทันไหม ไป เริ่มเลย โอ้ยังไงก็ยังเร็วกว่าอยู่ดีนะครับ แหม อัพมาขนาดไหนวะเนี่ย โอ้ไม่ติดสตันด้วยทีนี้มีโอกาสแพ้แน่ๆเลย นี่แน่ สะท้อนไป สะท้อนไปอีก ดูดเลือด นี่ไง โอ้โห หมดเลย ยังไงเราก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดีอะ สุดท้าย ก็พ่ายแพ้อยู่ดี สู้ไม่ได้เลยนะครับ เขามีแต่ตัวเมตาใหม่นะฮะ เราก็เลยสู้ไม่ได้เลย เฮ้ย ทีมนี้ ไม่แน่นะ แต่เขา6ดาวเลยอะ บอลทองอะ ต้องลองแล้ว โอ้โห โคตรเร็วเลย นี่ไง ตัวเขาเร็วเท่าไหร่ แต่ก็ยังสู้ตัวเราไม่ได้นะ เพราะเราบล็อกพลังเขาไว้ อุ้ย ตีติดคือแล้ว โอ้โห นี่แน่ ฟันติดคริ โอ้ มีโอกาสระเบิดหมดเลย บุ่ม โอ้เมลสอากาศ เอ้ย ไม่ใช่สิ คอมบุ อินฟินิตี้ สอยเด็กคืน ติดสตัน โอ้หมดทีมละ เฮ้ยยังไม่หมดทีมอีก โอ้หมดทีมจริงๆด้วยรอบนี้ หมดเลย เนื่องจากพลังมันต่างกันเกินไปนะครับ ก็คงเข้าใจแหละ สู้ใครไม่ได้ ไม่เป็นไร นี่ไงเรามาสู้กับไอ้นี่ ของเรา2,200,000 2,000 ตอนนี้ผมก็กำลังจะปลดล็อกคอของจักรพรรดิเด็กนะฮะ กำลังรอปลดล็อก